เฮ้ยนี่นั่งดูทีวีดีกว่า วันนี้นี่ ไม่มีใครมาคุยด้วยเลยนะ ดูข่าวดีกว่ามีข่าวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยดูข่าวสิ ดูข่าว สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์ข่าวข้าวโพดข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้มีโจรสองหนุ่มเขาเรียกว่าโจร50,000ยิ่งกับโจร500หรือโจร5,000อีกโจร50,000ใช่โจร50,000อันตรายมากเขาปล้นมาได้ไม่มีใครจับเขาได้แต่ตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาอยู่แสดงว่าทุกคนต้องระวังกันไว้ระวังเขาไปปล้นบ้านคุณนะเขาปล้นเก่งมากเลย สัมภาษณ์ข่าวจบแค่นี้แล้วครับบ๊ายบาย สวยแล้วนี่มันข่าวโอ้โหข่าวด่วนซะด้วยโอ้ยนี่มันโจร50,000นี่หว่าโอ้ยได้ยินแค่โจร500โอ้ยอย่างนี้ต้อง ระมัดระวังแล้วกักตัวไว้ดีกว่า กักตัวเก็บทีวีก่อน หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น เฮ้ยนี่นายมาปล้นเหรอ นี่นายเป็นใครเนี่ย นี่นายเป็นใครอ่ะก็โจรไง ฮะอย่าบอกนะว่า โจร50,000ใช่แล้วนี่คือโจร50,000นะลูกน้องจัดการ ได้เลย นี่แน่ นี่ อะไรเนี่ยแค่นี้ก็ตาย ตายเพราะคนโง่ๆไร้บ้านที่มาดูทีวีโง่ๆตรงนี้ เฮ้ยแพ้แค่นี้ แต่มันก็ตายนะแต่ของมันไม่มีเลยมั้ง สงสัยเราจะ ปล้นผิดคนแล้วแหละนะ เราพาลูกน้องไปดีกว่า ไปกันลูกน้อง ได้ครับได้ครับไปกัน โอเคไปกัน เรามาจบศึกนี้กันดีกว่า จัดมาตามคำขอ โจร50,000นะโจร50,000เตือนแล้วนะ ไปเลยลูกน้องได้เลยนี่ ต่อยแค่นั้นเหรอมาสิ เฮ้ยยังเข้ามาสิ ได้เลยแทงมาแล้วแทงอุ้ยอุ้ยนี่ อย่างนี้ต้อง นี่นี่เอาอกกระแทกเลย ทำอะไรไม่ได้หรอกก็ต้องเจอนี่ เท้ามรณะตั้งท่าทีบทีบ ทีบมาสิ นี่แน่นอนเลยนอนเลยมา ถีบเลยนี่นี่ อย่างนี้ต้องเคลี้ยง เคลี้ยงอะไรอะเคลี้ยงอย่างนี้ไงนี่โอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่ ฮ่า โอ้โหชุดเกราะอันนี้เอามาใส่ได้เลยนะไม่เอาชุดเกราะกากเออไม่กากหรอกเราก็อมตะอยู่แล้วอ่ะ เออ แต่เราแพ้
เจ้าเชอรี่
ไม่เป็นไรหรอกเราจัดการ50,000ได้ก็พอแล้ว จัดการไม่ได้หรอกเนี่ย เจอนี่ ฮะเจอนี่หน่อย ยิงสิ อย่างนี้ต้อง โดดตัว เออโดดตัวซะอย่างน้อยก็โดดตัว อีมันอยู่กับที่ทำไม โดดตัว ชึบชึบ ยิ่งกว่าเดิมอีก อ้าวโหดำเมี่ยม
นี่ไงยิงสิมัน เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกากากว่ะโจร50,000อะไรเนี่ยในข่าว breaking news โอ้โหเข้าด่วนตรงไหนวะ